มันรอ
มันจะล่อ
มันรอตัวเปิด มันรอตัวเปิด
เอาได้แล้ว
เออเออ
ได้แล้ว
เออ เออ เอา เอาเร็ว เร็ว
สะบัด
กัปตันสะบัดสิ เดี๋ยวมันกัดคอมึง มึงกัดคอมันสิ
เอา
มึงไปกัดห่างทำไมเล่า
เอา
สะบัดสิ เอามือคาบไปไหนแล้ว เออ เอา สะบัด เอา เอา เร็ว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  เออ
ตายแล้ว ตาย อืม
โอ้ย เออ กึบกึบกึบเลย มึงไม่กัดคอวะ เนี่ยที่กูให้กัดไม่กัดแคนดี้ สัตว์เลี้ยงกูมึงนี่กัดจังที่อย่างเงี้ยไม่ค่อยจะเอา
ให้กัปตันไม่สะบัดนะแต่อีแคนดี้สะบัด
เออ
อืมมันดูมันกัด
อืม เอาให้ตาย ก็ได้ไม่ต้องเข้าบ้านกูอีก อือหือ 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 อ่ะ ไปเอาซีเฉาก๊วยมึงอ่ะ โชว์กัด หัวหู
กัดปาก
กัดปาก